สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มากินส้มตำ
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ
เป็นอีหยังแน่ล่ะผักเนี่ย มาหลายแท้ ไล่บ่ถือ
ดอกแคค่ะ
ดอกแคลวก ขนมเส้น
ได้ยังไงหนู
หนูทอด ทอดปิ้ง
ย่างหนูย่างหนูย่างหนู
นะขนมเส้น
ย่างหนูค่ะ
มาจ้ามา กินข้าวเช้าแต่มันสวยมา นะ อิหยัง มันดีดติ
ผัก
ผักหลายติ
หลายหลาย
เออเอาเย็น
ปูดองปูดองด้วย
มาจ้ามาปูดองกับมี เออ
โอ้น้ำมันค่อยเนาะ ค่อย ปาดผักนะ
ดอกแค ดอกแคบ้านลวก
ดอกแค่ฟ้านั่นเป็นน้ำเนาะอันดอกแค่นี้มันก็เป็นน้ำ
แล้วสมผัก
จ้ะ
สมผักกับมี มันหลายหลาย
เอาปะ
ต้มน้ำไหมอ่ะ ไม่อยาก
ไม่กินได้ไม่กิน กระเพาะ
เดี๋ยว
กินเผ็ดหลายถ้าไปว่ายุ่น มันมาอยู่นี่กินเผ็ดหลาย
เอาไปสร้างหามัน ดอกแคลวก
มันผักดองหรือผักอันสม
มันผักแล้ว
เอาไปหนึ่งกันเอาให้เจ้ามาเจ้าเจ้าก็บอกไป
ลืม
ใส่ถุงไว้เอาผักก็รออยู่กลับมา ผักสมเป็นผัก ว่ามาให้พวกเจ้าเขาละถุง
ลืม
กลับไปแล้วนะ
ขวดน้ำน่ะ
มันมักดอง ดอง
ต้มน้ำไหม
ตั้งแต่ปีใหม่บ่ทันได้พ้อกันจักเทื่อ
แซ่บ
3-4 มื้อแล้วของแต่ได้กินตำบักกอก กินแต่มื้อพุ่นล่ะ
อืม
ไป บ่ได้กินฝีมือของ
มากินซีมื้อเจ้าของแล้วจ้ะของก็ได้กินจ้ะ
ปิ้งหมู
ตอนนี้อย่างแนว
ตอนหมู
ได้มุดหากิน
มันหลายผักหลาย หางหนูกับพ้องนั่น
หกปันเฮือน <laughs> สอนหากุ้ง
มาพี่น้องมามาโอ้
ผักมา
น้องยับไปเฮ็ดหยัง
ป้าหนึ่งแล้ววะ
ก็มีเด้ล่ะ เห็นแล้วอยู่ เห็น
ตำหลายคักบ่หรือจังใด
น้ำลายก็กินเห็นหมดก็กินเล่นซื่อๆดอก ต้มน้ำมัน ถึงน้ำใดก็แซ่บน้ำมันเนาะตำบักกอนั่นก็ได้ มันตำแซ่บเองบ่
ตำบักกอหนาบักกอ
มันเลยแซ่บเนาะ
ฉีกขาหนูกัน เออ น้องเอ้ย
มันดี
เออ กินปิ้งหนู
อันนี้หมู ขึ้น ไอ้เหียก็เด็กน้อยใช่ไหมล่ะ
กระดาษที่กินเลย
บ่เหียดอกมันคือซื่อๆ
ส่วนใส่เดี๋ยวเอา
เอาไปอีก
เอา
เอาไปอีกปีนึงเหรอพี่น้องเอ้ย
เอา
ปีใหม่แล้ว
ตอนนี้มาใส่น้ำจ้ะเด้อ
ปีใหม่แล้วก็เฒ่าอีก
จะพามาเฒ่าเถอะ มอนหูพูดไม่เพราะ
บอกฟังอะใครก็
พูดไม่เพราะเลย
บ่ชอบเลยติ
ไม่ชอบเลยคำนี้
ไม่ใช่เฒ่านะคะ
แล้วว่าอายุเพิ่ม
เอออายุเป็นเพียงตัวเลข
มาอันนี้ต้มน้ำมันหวานนิดเดียว
กระดาษมาเนี่ยเผ็ดจนน้ำหูน้ำตาไหลแน่เนาะ
ปูดองกับพ่อนั่น
ปูดองใส่ยาตัวก็เห็นปู
นี่เหลือมันจะปูดองก็หรือมั้ง
ใส่สามตัว
มันยังหน่อยจ้ะแต่มันเนาะมัน
แต่ว่าน้ำจนหมดเลย
จ้ะอันแบบว่า
จานมันมีน้ำ
นอกจากเกินนะมันนั่นดองแขนดี
มันไม่ค่อยแข็งเนาะ
น้องเขาส่องฟีดไว้มัน
จ้ะแขนตุกุดวันนี้
หลายปูดอง
อันปลาเจ๊
กินเลย
หนูบ่ค่ะ จ้ะ
เอาหนูบ่
หนูบ่จ้า หนูบ่ค่ะ
เอาหนูบ่
เอาหนูบ่จ้า
ที่เรียก
ต้องไม่เอานะ ต้องไม่เอานะ
ตัวละ 2,000 มาถึงที่เท่าไหร่ก่อน
ตัวละ 200
ถอนขนบ่เนาะ ให้ 2,000 ไปเลยมันจ้ะ ก็หาเห็ดนะ
ตาตีมาลาไปเนี่ย เขาขามไปสามสั่ง
อาหารตามสั่ง โอ้ แซ่บ จวดจาดฟาดบึ้ม
ครับ อันนี้ดีเนาะ เห็นไหม
เอาออกมากิน
ดี
เอาออกมาเลย มันจะเป็นยังไง จุกออกมา มันอยู่น้ำมันก็จุกออกมา
ไปจ้มเตือใส่ดวงมัน
นี่เลย จุกออกมากิน
เอาให้ยังเหลือ
เอาไม่ใช่ไหม เอากับอะไร
แซ่บหลาย
ส้มผักดอง กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ จกออกมากิน
เออ เอา
เออ ลงไป
มันผู้ใดมาอ่อนดีแท้
หอมมันก็เลย
เราแต่เราปลูกหลายอยู่เนาะ
เอาคั่นใหญ่อะ
ปลูกอยู่ไส
สวน ทางลงไปนากัน ต้มใส่กระดูกหมูเนาะ
จ้ะแม่
ก็สิแซ่บไปอีก
อืม
มันกับตำบักกว่าก็แซ่บ
เพิ่นขายบ่
หึ
เพิ่นขายบ่
ก็ซื้อเพิ่นน่ะ
เพิ่นขายบ่เลย
ขาย อ้าวคันขายแล้ว
แต่ว่า กันน้ำตาลสิจะใส่น้ำหวาน
เพิ่นชอบแบบนี้
ถ้ามีเอาละเนี่ยมาลุ้น แต่20 บาทนะ เอาผักดองได้เบาส่งเลยเบาคันเด้อ
ฮะ
อันนี้ดองได้น่ะ
บ่ส้มผักเด้อน่ะ บ่ได้ดอง
จ้ะ
เอาแบบนี้ไหมมีบ่ ส้มผักน่ะ
แล้วคันไปพูดแล้วว่าแล้วตัดไว้
มันเป็นนั่น น้ำเข้ามาแม่นี่
เอาแล้วก็ยินออกเนาะ
จ้ะ
ยินออกมาหั่นเด้อ แล้วบ่ดองดอกแล้วคั้นเอา คั้นส้มผักนั่นล่ะ
อันเราเฮ็ด
หึ หึ
เอา20 บาท เอาแบบนี้
มันเจ้าไปวัดแล้วว่าอยู่ มันตัดไว้หั่นล่ะ มันตากไว้ให้มันแห้งนะให้มันนั่นเหี่ยว ก็คือคั้นมื้อนี้แหละมันย้ำได้อยู่
เอาแบบนี้นะป้า เขาจะ
ต้มใส่ดูกหมูนะไม่ดูกหมูอยู่แต่เนี่ย
ผักหลายๆ แซ่บ
ผักบุ้งเขียว
อ้าวบักเขือต้ม
ผัก
เดี๋ยวซื้อมันคุณนายมื้อนั้นล่ะ
ครบอย่างเด้อ สิบาปเด้อ
เขาไปเข้าพระอันเถอะ
ครบห้า
กินคำละน้อย อันละน้อยอันเถอะ จ้า ก็สิพากันกินจนหมดล่ะ กินไปกินมาเนาะ แต่ว่ามันสิโดน จ้า ยายก็ขอขอบคุณเอฟซี
ขอบคุณค่ะ
ทุกผู้ทุกคน เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะจ้า ปีใหม่แล้วให้มีแต่ความร่ำรวย
ให้ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคน
สุขกายสุขใจสบายใจเนาะจ้า สวัสดีจ้า
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ